โลก หินก้อนที่ 3 จากดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์สีน้ำเงิน คุณคงรู้แหละ บรรยากาศประกอบด้วยไนโตรเจนประมาณ 78% ออกซิเจน 21% และอาร์กอน 1% ไอน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นความสมดุลที่ดีสำหรับสิ่งมีชีวิตในการหายใจ สภาพอากาศที่นี่ยังสมบูรณ์แบบสำหรับการดำรงชีวิต ไม่เหมือนสถานที่อย่างดาวเสาร์ ดาวพุธ หรือวัตถุท้องฟ้าอื่นๆในระบบสุริยะของเรา เรามีชั้นโทรโพสเฟียร์ที่เอื้อต่อการใช้ชีวิต มันเป็นส่วนที่หนาแน่นที่สุดของชั้นบรรยากาศบนโลกของเรา และมีความหนา 8-14 กิโลเมตร ซึ่งเป็นชั้นบรรยากาศที่ส่งผลต่อสภาพอากาศของเราเสมอ และช่วยรักษาสภาวะที่เหมาะสมสำหรับการดำรงชีวิตและทำให้มีแหล่งน้ำ โลกกำลังอยู่ในเส้นทางโคจร โดยกำลังทำหน้าที่ของตัวเองในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ จนกระทั่ง ตูม ดาวศุกร์และดาวอังคารโฉบเข้ามา แล้วก็ทำให้หมดสนุก ไม่มีใครอยากทิ้งโลกที่น่าสงสารไว้ตามลำพัง วัตถุท้องฟ้าที่ค่อนข้างใหญ่ทั้งสองนี้ เมื่อมันเคลื่อนเข้าหาโลกจะส่งผลร้ายแรงต่อโลกของเรา โดยเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงเส้นทางโคจร วงโคจรของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะต้องรักษาสมดุลที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดความโกลาหล ดังนั้นหากวัตถุขนาดใหญ่ใดๆก็ตามเข้ามาใกล้โลก วัตถุนั้นจะทำให้เราหลุดออกจากเส้นทางโคจรของเรา ดาวเคราะห์จะโคจรรอบกันและกัน ซึ่งจะทำให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติมากมายในดินแดนของเรา สิ่งนี้จะส่งผลต่อระยะเวลาการหมุนของเราด้วย ซึ่งอาจทำให้ความเร็วช้าลง วันจะไม่เป็นไปตามปกติ แต่ว่าจะช้าลง สัตว์ที่ต้องพึ่งพาเวลากลางวันจะต้องปรับนาฬิกาชีวภาพของพวกมัน สัตว์ที่ออกหากินเวลากลางคืนยังต้องหาวิธีรับมือกับค่ำคืนอันยาวนาน มนุษย์ปรับตัวเข้ากับช่วงเวลา 24 ชั่วโมงต่อวันได้ดี เวลาเป็นเพียงเครื่องมือที่มนุษย์สร้างเพื่อวัดสิ่งต่างๆ เราจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการนอนหลับ และปรับตัวให้เข้ากับวันที่ยืดยาว สัตว์ทะเลอาศัยกระแสน้ำธรรมชาติในการอพยพไปรอบมหาสมุทร เมื่อดาวอังคารและดาวศุกร์เข้ามาชน ดูเหมือนว่าพวกมันจะต้องหาเส้นทางใหม่ด้วย นกที่ต้องอพยพไปยังดินแดนอื่นตลอดทั้งปีจะสับสน และไม่รู้ว่าควรจะทำยังไง โดยทั่วไป อุณหภูมิของโลกจะสูงขึ้น และคลื่นความร้อนขนาดใหญ่ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างถาวรจะเกิดขึ้น สิ่งนี้นำเราไปสู่ปัญหาต่อไป นั่นคือความร้อน อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงจะทำให้ทุกอย่างกลายเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้ง มันจะกลายเป็นฤดูร้อนตลอดทั้งปี โดยเฉพาะถ้าดาวศุกร์มีส่วนเกี่ยวข้อง ส่วนใหญ่ของดาวเคราะห์จะแห้งและไม่เหมาะสำหรับการปลูกพืชผล ดาวศุกร์นั้นร้อน ฉันหมายถึงว่าร้อนมากๆ แม้ว่าจะไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดก็ตาม แต่ก็ยังร้อนที่สุด อุณหภูมิบนดาวศุกร์นั้นสูงเกือบ 480 องศาเซลเซียส ซึ่งจะละลายคุณเหมือนน้ำแข็งละลายเลย พื้นดินบนดาวศุกร์โดยทั่วไปเป็นที่ราบ ซึ่งอาจเป็นเพราะอุณหภูมิที่อากาศร้อนเป็นส่วนใหญ่ เพราะที่นั่นมีชั้นบรรยากาศที่หนาและกักก๊าซอันตรายไว้ข้างใน ถ้าดาวศุกร์เคลื่อนที่เข้าหาเราใกล้ขึ้น มันจะนำก๊าซเหล่านั้นเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของเรา แล้วก็ทำให้อะไรๆแย่ลง ดาวอังคารหรือที่เรารู้จักกันว่าดาวสีแดงนั้นหนาวมาก มันอาจจะเป็นเหมือนเดิมถ้ามันเริ่มหมุนรอบเรา นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของภูเขาไฟสงบที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา ซึ่งทำให้ภูเขาเอเวอเรสต์ดูเหมือนพุ่มไม้เล็กๆไปเลยเมื่อเทียบกับต้นไม้ ด้วยความไม่เสถียรเป็นอย่างมาก วันหนึ่งมันอาจมีพลังขึ้นมาและพ่นลาวาหลอมเหลวออกมา ดาวอังคารมีชั้นบรรยากาศที่บางมาก ซึ่งทำให้ดาวเคราะห์เย็น แรงโน้มถ่วงของมันค่อนข้างคล้ายกับของเรา จริงๆ แล้วอากาศที่นั่นหนาวมาก และมีครอบน้ำแข็งที่ขั้วของดาว ซึ่งปกคลุมด้วยคาร์บอนไดออกไซด์เช่นเดียวกับดาวพุธ คุณสามารถอยู่ที่นั่นได้ตราบเท่าที่คุณสามารถกลั้นหายใจ และอยู่ในจุดที่เหมาะระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก ดาวเคราะห์ทั้ง 3 ที่โคจรรอบกันและกันจะชนกันในที่สุด ซึ่งไม่ช้าก็เร็วมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่ดี และดวงจันทร์ที่โคจรอยู่อย่างเงียบๆนั้น ไม่ได้มีความสำคัญจนในที่สุด บางอย่างก็จะโยนมันออกไป และดาวเคราะห์ดวงอื่นก็จะจับมันเข้าสู่วงโคจรของตัวเอง หรือในกรณีที่เลวร้าย มันจะชนกับดาวเคราะห์1ใน2ดวงที่รุกล้ำเข้ามา โลกจะได้สัมผัสกับคลื่นยักษ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน ดาวเคราะห์ดวงใหม่2ดวงที่โคจรรอบโลกจะทำให้เกิดความไม่สมดุลครั้งใหญ่ ทำให้แรงโน้มถ่วงของเราควบคุมไม่ได้ คลื่นยักษ์แต่ละลูกจะมีขนาดใหญ่กว่าที่เป็นก่อนหน้านี้ และจะปกคลุมพื้นที่แห้งแล้ง เกาะเล็กๆจำนวนมากที่กระจัดกระจายในมหาสมุทรจะจมอยู่ใต้น้ำอย่างสมบูรณ์ เมืองชายฝั่งและเมืองต่างๆ จะกลายเป็นที่อยู่อาศัยของปลาไปด้วย โดยทั่วไปแล้วประเทศที่เป็นพื้นที่ราบจะต้องใช้เรือเพื่อเดินทาง เขื่อนและกำแพงกั้นน้ำจะไม่เพียงพอที่จะหยุดน้ำไม่ให้เข้ามา ทุกคนต้องเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ที่สูงขึ้นเพื่อหนีน้ำท่วม เมื่อสภาพอากาศร้อนขึ้น ครอบน้ำแข็งขั้วโลกจะละลายเหมือนไอศครีมในวันฤดูร้อนที่ร้อนอบอ้าว และทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นภายในเวลาไม่กี่เดือน อาร์กติกทั้งหมดจะกลายเป็นน้ำ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะ เปลือกโลกจะแตกเพราะความไม่เสถียรของพื้นผิวโลกและแรงโน้มถ่วงที่ผันผวน เปลือกโลกส่วนใหญ่ประกอบด้วยออกซิเจน ซึ่งหมายความว่าโดยพื้นฐานแล้วเรากำลังเดินอยู่บนอากาศ เราอาจประสบกับแผ่นดินไหวมากขึ้นกว่าแต่ก่อน และภูเขาไฟที่สงบก็จะตื่นขึ้นจากการหลับไหล ท้องฟ้าจะถูกปกคลุมด้วยขี้เถ้าทำให้เดินทางทางอากาศไม่ได้ ไม่มีใครสามารถเดินทางโดยทางทะเลหรือทางอากาศได้ การนำเข้าและส่งออกจะกลายเป็นเรื่องในอดีตไป สภาพภูมิอากาศโดยรวมจะร้อนขึ้นเช่นเดียวกับในดาวศุกร์ ดาวเคราะห์ทั้ง 3 โคจรรอบกันและกัน และมวลมหาศาลของพวกมันอาจดึงดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ และวัตถุบนท้องฟ้า ให้เข้ามาสู่วงโคจรโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วถ้าดาวพฤหัสบดีเข้ามาร่วมด้วยล่ะ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นภาพ โลกนั้นมีขนาดเท่าลูกองุ่น ถ้าดาวพฤหัสบดีมีขนาดเท่ากับลูกบาสเกตบอล นอกจากนี้ยังมีพายุที่ใหญ่ที่สุดที่เราค้นพบ มันเป็นที่รู้จักในชื่อจุดแดงใหญ่ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีขนาดเป็น2เท่าของโลก โดยมีพายุคล้ายเฮอริเคนคงอยู่มาหลายร้อยปีแล้ว ในขณะที่คุณดูวิดีโอนี้จบ พายุนั่นก็ยังคงอยู่ต่อไป เนื่องจากดาวเคราะห์นี้มีขนาดใหญ่ แรงโน้มถ่วงจึงค่อนข้างแข็งแรงที่นี่ แรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสบดีนั้นมากพอที่จะทำให้น้ำหนักของคุณเพิ่มเป็น2เท่า โอ้จริงเหรอ นอกจากนี้มันยังมีดวงจันทร์หลายดวง ซึ่งบางส่วนมีขนาดเท่าโลกเล็กๆของเรา มันจะไม่มีที่ว่างที่เหมาะสมใดๆในหมู่ดาวเคราะห์ ดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีจะถูกเหวี่ยงออกนอกเส้นทางและไปเกาะติดดาวเคราะห์ดวงอื่น ดวงจันทร์บางดวงอาจชนกันทำให้เศษซากขนาดใหญ่เคลื่อนไหวไปทุกที่ แรงโน้มถ่วงของกลุ่มปาร์ตี้ดาวเคราะห์เหล่านี้จะดึงดูดดาวหางให้เข้าสู่ชั้นบรรยากาศ และอาจตกลงมาที่เรา ระดับออกซิเจนจะหมดไป และเปลือกโลกก็จะแตกสลายต่อไป มันจะฉีกชั้นโอโซนออกทำให้คลื่นอัลตราไวโอเลตที่หนักหน่วงเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของเรา เราไม่สามารถออกไปข้างนอกได้นานเกิน หากไม่มีอุปกรณ์ป้องกันและถังออกซิเจน อารยธรรมของมนุษย์จะเปลี่ยนไปอย่างมาก เราทุกคนจะอาศัยอยู่ในตู้กำบังที่มีอากาศที่สะอาดและแสงแดดที่ผ่านการกรอง ที่กำบังนั้นแข็งแรงพอที่จะทนต่อแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง เราจะปลูกพืชผลให้พอเลี้ยงตัวเองได้ จนกว่าเราจะจากโลกนี้ไป เนื่องจากมีเวลาไม่นานก่อนที่ดาวเคราะห์จะชนกัน ขั้นตอนต่อไปคือ การสร้างยานจรวดขนาดใหญ่เพื่อพาเราออกจากโลก เมื่อดาวอังคาร ดาวศุกร์ และดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ใกล้เรา การทำเช่นนั้นจะไม่ง่ายนัก เศษขยะอวกาศทั้งหมดจะปิดกั้นเราไม่ให้ออกจากเขตพื้นที่อวกาศ สถานที่ปลอดภัยแห่งเดียวนอกภูมิภาคนี้ อยู่ห่างออกไปหลายล้านกิโลเมตร ซึ่งมีเพียงดาวเคราะห์โดดเดี่ยวเท่านั้นที่อยู่ตรงนั้น สภาวะของพวกมันอาจจะเหมาะหรืออาจจะไม่เหมาะในการดำรงชีวิตก็ได้ แต่มนุษย์จะมีเทคโนโลยีที่จะลงจอดที่ใดก็ได้ที่มีแรงโน้มถ่วงใกล้ที่คุ้นเคย และสร้างที่พักพิงที่เหมาะสม สุดท้ายแล้วดาวอังคาร ดาวศุกร์ โลก และดาวพฤหัสบดีจะชนกันและแตกออกเหมือนไข่ ประหนึ่งไข่เจียวอวกาศขนาดใหญ่ อย่าลืมดวงจันทร์ที่มาชนและแตกเป็นเสี่ยงๆด้วยล่ะ แต่ตอนนั้นเราคงไปไกลมากแล้วล่ะ หวังว่านะ